อ้าว พามาไงวะเนี่ย
นี่เป็นคะ
มึงไปพามาไงนะฮะ
จะมาใช่เพื่อนกูหรือเปล่าเนี่ย
อะไรองค์หญิง
เดี๋ยวนี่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 มึงเป็นใครอะแล้วมึงเอาเครื่องทองของพ่อหลวงกูกูมาใส่ได้ไง เอาคืนมา
ไม่รู้ช่วงนั้นมันชุนละมุน ไหน ๆ มาเมืองก้ำฉันแล้ว เป็นพระมหอยเสียก้ำฉันเถอะ
อย่ามายุ่งกับกูนะ
ทำไมอ่ะ
ดูสิมาโดนเนื้อโดนตัว กูจะเป็นแม็กหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ใช่บ้งองค์หญิง ยอมเป็นเมียเธอไหมยัง
ไม่ยอม
เอาแล้วไงอ่ะ
กูจะกลับของจ๋าถอดมาเดี๋ยวนี้เลย
กลับถูกแน่
มาจากชลบุรีกูจะมาถูกเลย
เป็นเมียเธอไหมยัง เป็นเมียกับฉันเถอะ
ไม่เป็น เร็วๆเข้ากูจะกลับแล้ว
เป็นเมียเธอไหมยังคะ
ไม่เป็น
อ่ะให้ดีๆนะ ไปถูกเปล่า
ถูก
ยังไงไปตั้งต้นนู่นเลยนะ สุรินทร์ดูรถไปสังขบุรีอ่ะกาญจนะแล้วข้ามไปเมืองมอญ
ข้ามไปเมืองงอน
พะยะค่ะ ไปถูกไหม
ไม่ถูกอ่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพาไปพะยะค่ะเร็วๆ
ขอบใจมาก พี่กลับมาแล้ว
เจ้าพี่ เป็นยังไงบ้างเพคะ
กลับมาเหรอพะยะค่ะ
แต่พี่แปลกใจ ว่าทำไมสเลมานถึงไปช่วยพี่นะที่แผ่นดินหงสาได้
เออ คือหม่อมฉันเป็นคนปล่อยไปเองเพคะ
ปล่อยไปเหรอ ขอบใจเจ้ามาก
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่านฝ่ายหญิงประเทศยาได้ตรัสเอาไว้ว่า ถ้าพระองค์ท่านเสด็จมาพาพระองค์กลับสู่แผ่นดินตองอูประเทศอย่างปลอดภัย ฝ่ายหญิงจะแต่งงานกับพระองค์ท่านเสด็จมานพระเจ้าค่ะ
จริงหรือเปล่า
ความจริง
เขา